สวัสดีครับ ผมนายพีระพัฒน์ อนุรักษ์นะครับ ครูโรงเรียนบ้านคำเต้าแก้วหินลาด วันนี้จะมานำเสนอฟีเจอร์ของ Canva นะครับ ชื่อว่า Magic Studio ซึ่งจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยนะครับ ในส่วนของ Magic Studio นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลรูปภาพนะครับ ซึ่งวันนี้จะหยิบยกเข้ามา หก ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะไปเจาะลึกแต่ละตัวว่าทำงานยังไง ไปกันครับ ตัวแรกนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Background Remover นะครับ ในการขั้นตอนสาธิต ผมจะเอารูปภาพจากตัว Library เข้ามานะครับ แล้วมาทำการแก้ไข ฟีเจอร์นี้เป็นการลบพื้นหลังนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆ คลิกที่รูปภาพ เลือกแก้ไขมาที่ Magic Studio นะครับ แล้วก็กด Background Remover ทำการ process สักครู่นะครับ ก็จะลบพื้นหลังหายไปเหลือแต่ตัววัตถุนะครับ ตัวนี้ ตัวที่สองครับ Magic Eraser นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการลบวัตถุที่เราไม่ต้องการออกจากรูปภาพนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ขอใช้ภาพเดิมนะครับ เราจะทำการลบผู้คนที่กำลังเดินด้านหลังนะครับ ให้เหลือแต่ครอบครัว ห้า ท่านนี้นะครับ ไปที่ที่เดิมเลยครับ จะพบกับคำว่าแปรงและคำว่าคลิกนะครับ เราจะใช้เลือกเป็นคำว่าคลิก ซึ่งวัตถุก็จะมีสีม่วงขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกเลือกนะครับ กรณีที่อยากเลือกหลายวัตถุให้กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ เราจะลบออกให้เหลือแค่ครอบครัวเรา แล้วก็กดลบนะครับ ระบบจะประมวลผลสักครู่หนึ่ง แล้วจากนั้นวัตถุที่เราทำการลบนะครับ ทำการเลือกและกดลบเนี่ย ก็จะหายไปจากรูปภาพนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพของเราก็จะคงเหลือแต่วัตถุที่เราต้องการให้ปรากฏในภาพนะครับ ต่อไปตัวที่สามนะครับ Magic Gap ตัวนี้เป็นการแยกวัตถุออกมาจากภาพพื้นหลังนะครับ จากภาพนี้จะเป็นรูปภาพภาพที่เป็นภาพเดียวกันเลย เราจะทำการใช้ฟีเจอร์ Magic Gap นะครับ ในการแยก Object หรือวัตถุที่เราต้องการ เหมือนเดิมนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปที่ Magic Gap ทำการเลือกนะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะเลือก สอง วัตถุนี้ ทำการกดเลือกนะครับ ประมวลผลสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ วัตถุนะครับที่เราทำการเลือกเมื่อสักครู่นี้ก็จะสามารถลากออกมานะครับ กลายเป็น Object หรือวัตถุต่างหากเลยนะครับ นำไปจัดวางตำแหน่งอื่นได้เลยนะครับ เอ ไอ ก็จะทำการกลบพื้นหลังตรงที่เราแยกออกมาได้นะครับ โอ้ค่อนข้างเนียนนะครับเนี่ย ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สาม ตัวนี้ชื่อว่า Gap Text ในการใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ เป็นการเลือกรูปภาพมาและจะทำการแก้ไขตัว text ต่างๆที่อยู่ในภาพนะครับ เมื่อเราคลิกรูปภาพแล้วกดเลือกเมอ่าผิดครับ เลือกที่ Gap Text นะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกข้อความนะครับ จะเลือกเพียงหนึ่งหรือว่าข้อความทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นก็กดเลือกปึ๊บ ระบบทำการ process สักครู่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับข้อความเมื่อเราทำการ process เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ข้อความเหล่านี้จะสามารถที่จะทำการแยกทำการยกหลุดลอยออกจากวัตถุนะครับนำไปจัดวางหรือแก้ไขนะครับ พิมพ์ใหม่ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่คือ Grab Text ครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น Magic Edit นะครับ ซึ่ง Magic Edit นี้จะเป็นการที่เราเลือกวัตถุใดๆนะครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนวัตถุนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน จากตัวอย่างนี้ผมจะทำการลบใบไม้ตัวนี้นะครับ ใช้แปรงในการวาด แล้วก็จะวาดเข้าไปนะครับ เอาเป็นปลาย่างแล้วกันนะครับ จะเพิ่มปลาย่างเข้ามาในโต๊ะอาหารนี้นะครับเดี๋ยววาดให้เป็นลักษณะนี้ แล้วก็สร้าง รอ เอ ไอ ประมวลผลสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาย่างจะเป็นหน้าตาอย่างไร เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกรูปภาพนะครับที่ เอ ไอ เจนมาให้จำนวนสี่รูปภาพเนี่ยเลือกภาพที่มันแมทช์แล้วก็ถูกใจเราที่สุดนะครับ ให้เข้ากับโต๊ะอาหารของเรา ต่อไปครับ พบกับฟีเจอร์ชื่อว่า Magic Expand ซึ่งฟีเจอร์นี้เป็นการขยายภาพนะครับ สมมุติว่าอัตราส่วนที่เราได้มาเนี่ยไม่ตรงตามที่เราต้องการ เราอยากจะให้ภาพเนี่ยเติมเต็มระยะขอบด้านข้างนะครับ วิธีการก็ทำไปที่เลือก Magic Studio นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Magic Expand จากนั้นจะมีการถาม ratio ของภาพนะครับ เราก็เลือกทั้งหน้าไปเลย ทั้งหน้าคือเต็มขอบขาวนี้นะครับ แล้วก็กด Magic Magic Expand นะครับ อ่า ได้มาแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้ เอ ไอ ก็ทำการเพิ่มเติมด้านบริเวณขอบภาพนะครับ เราก็เลือกภาพที่ดูสมจริงนะครับ ดูสวยงาม ถูกใจเรานะครับ นำมาใช้งาน หรือจะสร้างผลลัพธ์ใหม่นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน Magic Studio นะครับ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้รับความรู้และลองนำไปประยุกต์ใช้การสร้างสื่อการสอนนะครับ หรือตกแต่งรูปภาพอื่นๆ แล้วแต่กรณีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ